สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็จะมารีวิวคาเฟ่กันอีกแล้วนะครับ และตอนนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่เมืองภูเก็ตนั่นเอง วันนี้ผมจะพาทุกคน มาทานอาหาร มาชิมกาแฟ แล้วก็มาแนะนำร้านอร่อยๆนะครับ ที่มีชื่อว่า Three Monkey Cafe นั่นเองนะครับ ซึ่งการเดินทางมาที่ The Three Monkey Cafe แห่งนี้นะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่าออกจากตัวเมืองภูเก็ตมาประมาณสัก 15-20 นาทีนะครับ เข้ามาตรงบริเวณหนุมานเวิลด์นะครับ มาถึงร้านเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคุณจะก้าวเข้าไปหาที่นั่งได้เลยนะครับ ต้องรับคิวบัตรคิวก่อนนะครับ เนื่องจากว่า Three Monkey เนี่ยก็มีพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ มีทั้งโซน outdoor นะครับ indoor ที่อยู่ในห้องแอร์นั่นเอง เราก็สามารถเลือกนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ถามว่าวันนี้ลูกค้าจะมาทานอาหาร หรือว่าแค่มา กินกาแฟเฉยๆนะครับ บริเวณร้านกาแฟก็จะมีเบเกอรี่ มีขนมเค้กให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ราคาก็ค่อนข้างแรงพอตัวอยู่นะครับ เริ่มต้นที่ประมาณ 180 จนถึง 200 กว่าบาทต่อชิ้นนะครับ ก็บรรยากาศดีเนาะนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้อยากแค่มาทานกาแฟไม่อยากมากินขนมเค้กอย่างเดียวนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะมีโซนเป็นโต๊ะญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ ซึ่งจะวิวบรรยากาศก็จะเห็นบรรยากาศของเมืองภูเก็ตได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามานั่งจุดนี้แล้วก็สั่งอาหารนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ตั้งใจจะมาทานมื้อเที่ยงที่นี่ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครอยากนั่งแบบว่าห้อยขาด้านนอกนะครับ แต่ก็อยู่ในร่มไม้นะครับ ก็ยังมีโซนข้างนอกที่ให้เรานั่งได้นะครับ นอกเหนือจากตรงที่มีหลังคาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยครับ ก็จะเห็นเลยนะครับว่าบรรยากาศร่มรื่นเหมือนอยู่บ้านต้นไม้นะครับ ส่วนในโซนที่เป็นบาร์นะครับ ผมเชื่อว่านะครับ ช่วงหัวค่ำนะครับ สายค็อกเทล ที่ชอบสังสรรค์ปาร์ตี้นะครับ ก็มีบาร์ตรงนี้ที่ทุกคนสามารถมาหา ที่นั่งชิลๆคุยกันได้นะครับ ก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะครับ ที่อันนี้ติดแอร์นะครับ มีห้องกระจกอย่างดีเลยนะครับ ไปถึงเมนูอาหารวันนี้นะครับ ที่ผมมาทานแล้วก็เลือกทานนะครับ จะบอกว่าทั้งหมดเนี้ยสั่งมากินคนเดียวนะครับ คือเราเห็นในรูปเนี่ยมันจานเล็กนะครับ แต่พอสั่งมาจริงๆมันจานโคตรใหญ่เลยนะครับ ให้โคตรเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็คือปลาอินทรีทรงเครื่องนะครับ อันนี้หมูอาณาจักรนะครับ เป็นเมนูแนะนำของที่ร้านนะครับ เป็นลักษณะ <coughs> หมูคั่ว และนี่เป็นยำมะม่วงครับ เนื่องจากว่าบรรยากาศวันนี้มันค่อนข้างร้อนๆนะครับ อยากจะกินอะไรแซ่บๆก็สั่งยำมะม่วงกุ้งเสียบมาซะเลยนะครับ หมูที่นี่ หมูอาณาจักรที่นี่ก็ลักษณะคล้ายๆหมูพะโล้นะครับ แล้วก็มีเครื่องเคียงอะไรต่างๆ มีพริก มีขนมจีนอะไรต่างๆนะครับ กินคู่กัน ส่วนปลากระพงทรงเครื่องนี่ก็ต้องบอกได้เลยนะครับ เผ็ดมาก ตอนแรกไม่คิดว่าจะเผ็ดนะครับ พอกินเข้าไปสักคำสองคำเนี่ยโอ้โหต้องสั่งน้ำขึ้นมายกใหญ่เลยนะครับ ส่วนที่ผมกินหมดเกลี้ยงอันดับแรกเลยก็คือข้าวคลุกกะปิครับ ซึ่งน่าจะเป็นเมนูที่เผ็ดน้อยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรถูกปากผมที่สุดนะครับ เพราะว่าเขาใส่ตัวสับปะรดเข้าไปด้วยนะครับ อีกหนึ่งเมนูของหวานปิดท้ายก็คือในส่วนของ ไอศครีม มะพร้าวอ่อนนะครับ ซึ่ง ทำให้บรรยากาศแดดร้อนๆอย่างนี้นะครับ ของผมมีความสุขมาก โดยที่ในตัวเนื้อไอศครีมนะครับ สังเกตนะครับ ตัวเนื้อไอศครีมเนี่ยมันจะเหมือนเรากินขนมใส่ไส้อะครับ คือเป็นเนื้อมะพร้าวล้วนๆนะครับ เนื้อมะพร้าวที่เขาขูดออกมาแล้วครับ ที่ใส่ในตำไส้ขนมไทยอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ ผสมกับตัวกะทิ ของมะพร้าวนะครับ แล้วก็ตักใส่ลูกมะพร้าวมาแบบนี้ แล้วก็มีกล้วยเชื่อมมาด้วยนะครับ จะบอกว่าอร่อยมาก ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลย มากินที่นี่รู้สึกว่าประทับใจนะครับ บรรยากาศก็จะมีคนแวะเวียนเข้ามาเยอะมากนะครับ ยิ่งถ้าเป็นช่วงหยุดยาวหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย ต้องบอกได้เลยนะครับ ถือบัตรคิวแล้วก็เดินเล่นรออยู่ข้างล่างกันยาวนานเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศที่ The Three Monkey นี่ต้องบอกได้เลยว่าไม่ได้มีแค่เพียงในโซนที่เป็น ร้านอาหารอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ที่นี่ นั่งๆไปก็จะได้ยินเสียงกรี๊ดลั่นเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่เขามี zipline นะครับ มีอุปกรณ์กิจกรรม adventure มีสกายวอล์ก ให้ได้เล่นกันด้วยนะครับ เหมือนเราอยู่แถวแม่ริมแถวเชียงใหม่อย่างนี้เลยนะครับ บรรยากาศห้องน้ำอะไรต่างๆเนี่ยครับเขาตกแต่งเหมือนสไตล์บาหลีนะครับ ก็คือไม่ต้องไปถึงอินโดนีเซียถึงบาหลีนะครับ มาที่ภูเก็ตที่นี่ก็จำลองทุกอย่างเหมือนบาหลีเลยนะครับ ใครที่มากันแบบครอบครัวนะครับ ในวันหยุดแนะนำเลยที่นี่นะครับ มีพื้นที่กว้างมากมาย แล้วก็มีดนตรีสดเล่นให้พวกเราฟังด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาสนุกกับเพื่อน มาสนุกกับครอบครัว มีอาหาร มีคาเฟ่ให้เราได้ทานด้วย ก็แนะนำมาเยี่ยมเยียนกันได้ที่ Three Monkey Cafe แห่งนี้นะครับ วันนี้สนุกสนานกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับ ต้องลากันไปก่อน ครั้งหน้าจะพาไปรีวิวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ยืนยันว่าแค่เพื่อนกัน จะโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไง แฟนใหม่เธอน่าคุ้นจัง